พระธรรมราชานุวัตร เจ้าคณะภาคหก พร้อมด้วยพระราชจินดานายก เจ้าคณะจังหวัดลำปาง ได้นำคณะสงฆ์ ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ และประชาชนชาวจังหวัดลำปาง ให้การต้อนรับเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธจารย์ เจ้าคณะใหญ่หนตะวันออก ปฏิบัติหน้าที่แทนเจ้าประคุณสมเด็จพระมหามังคลาจารย์ ผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชในโอกาสที่เดินทางมาเป็นประธานในพิธีประทานป้ายหมู่บ้านรักษาศีลห้าที่มณฑลพิธีวัดพระธาตุลำปางหลวง อำเภอเกาะคา จังหวัดลำปาง ทั้งนี้การจัดพิธีประทานป้ายหมู่บ้านรักษาศีลห้าจังหวัดลำปาง เกิดขึ้นจากนโยบายคณะรักษาความสงบแห่งชาติ หรือคสช.ที่ได้ให้แนวทางในการแก้ไขปัญหา ด้วยการให้ทุกภาคส่วนร่วมมือกันในการสร้างความปรองดองสมานฉันท์ กอบกับเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาราชมังคลาจารย์ ผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนสมเด็จพระมหาสังฆราช มีดำริที่จะเสริมสร้างความปรองดองและสมานฉันท์ของคนในชาติ ซึ่งสอดคล้องกับเจตนารมณ์ของการสร้างความปรองดองสมานฉันท์ โดยให้พุทธศาสนิกชนได้น้อมนำหลักศีลห้ามาประพฤติปฏิบัติ จึงเกิดเป็นโครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์ หมู่บ้านรักษาศีลห้านะคะ เป็นโครงการที่มีส่วนราชการและหมู่บ้านเข้าร่วมมากถึง ห้าร้อย แห่งด้วยกัน ซึ่งจะเป็นต้นแบบให้หมู่บ้านอื่นๆต่อไปค่ะ ทุกภาคส่วนได้ร่วมกันดำเนินการขับเคลื่อนโครงการมาอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยการรณรงค์ประชาสัมพันธ์ ทำให้มีหมู่บ้าน สถานศึกษา และหน่วยงานราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สมัครเข้าร่วมโครงการถึง ห้าร้อย แห่ง
คือในส่วนหนึ่งทางหมู่บ้านนะครับ ก็ได้มีกิจกรรมเกี่ยวกับวันพระนะฮะ ทางก็เจ้าอาวาสได้มาเทศนาในการรักษาศีลห้านะครับ ก็ ก็มีการปฏิบัติธรรมนะฮะ ภายในหมู่บ้านทุกวันพระนะฮะงดเหล้า งดเหล้า วันเข้าพรรษาตลอดพรรษาและก็ งดตลอดนะครับ เป็นการรณรงค์ภายในหมู่บ้านนะฮะ
ก่อนที่จะมีโครงการนี้มาในหมู่บ้านในชุมชนมีการรณรงค์เรื่องเอ่องดเหล้าในงานศพมาโดยตลอดเนาะเรื่องของเรื่องการดื่มห้ามดื่มสุราในงานศพนะครับเพื่อจะต้องเอ่อ ไม่ต้องไปเบียดเบียนกับเอ่อเจ้าภาพเนาะเพื่อลดรายจ่ายของเจ้าภาพมากขึ้นช่วงนี้ก็รณรงค์ก็ได้ผลดีครับ
สำหรับหลักเกณฑ์ของหมู่บ้านรักษาศีลห้านี่ก็จะมีโดยทั่วไปนะครับส่วนราชการโรงเรียนและก็หมู่บ้านนะครับได้หมดเลยอยู่ในโครงการเดียวนะครับโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้าหมดนะครับ นี่เราทำกิจกรรมตัวนี้ขึ้นมาก็เพื่อกระตุ้นเป็นการประชาสัมพันธ์เป็นการเบื้องต้นอยู่นะครับเพื่อให้ประชาชนเนี่ยได้ตื่นตัว นะครับให้ประชาชนได้ตื่นตัวแล้วก็เข้าร่วมกิจกรรมกัน
สำหรับหมู่บ้านศีลห้าจังหวัดลำปางนี้ เป็นการเริ่มต้นในการให้หมู่บ้านเข้าร่วมโครงการ และหลังจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ทางสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดลำปาง จะได้มีการจัดกิจกรรมต่อยอด ซึ่งเป็นกิจกรรมที่เป็นตัวชี้วัดที่แสดงถึงการรักษาศีลห้า และจะมีการแต่งตั้งคณะกรรมการหมู่บ้านรักษาศีลห้าจังหวัด เพื่อประเมินผลของการดำเนินงานโครงการนี้ต่อไป พจนี ปะมา ทีมข่าวเกือกม้าลำปาง รายงาน